เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเต้นดองแดงนะไปเต้นดองแดงให้ดูเอาเต้นดองแดงเอาเต้นดอง เต้นดองแดงเอาเต้นดองแดงโอ้ระวังมันตกเตียงเอาจะบ้าจะบ้าจะ เต้นดองแดงเอาเต้นดองแดง เต้นดองแดงโอ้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  โอ้โชว์โอ้โชว์ก้นนะโอ้โชว์ก้นเหม็นเหม็นให้คนอื่นดู เอาเดี๋ยวยิ้มหวานไอ้ยิ้มหวานไอ้เขินเขินเอาเดี๋ยวทำอะไรนั่น ทำอะไรนั่น ไหนสิบไหนแก๊สสิบถัง แก๊สสิบถังไหนจ้าแก๊สสิบถังไหนจ้า ไหนแก๊สสิบถัง แก๊สสิบถังไหนน้ำแข็งถุงหนึ่ง น้ำแข็งถุงหนึ่ง <laughs> ยิ้มหวานหรือยังไหนวิ่งวิ่งดิสิวิ่งไหนวิ่งเอ๊ะเจ๊ปิง เอาวิ่งอีกวิ่งอีกวิ่งอีกเอาวิ่งเอาวิ่งเอาทำหล่อทำท่าหล่อแล้ว เอาเจ๊เอาหล่อแล้วนะ <laughs> โอ้ยิ้มหวานหรือยัง ยิ้มหวานหรือยัง โอ้เสือนะเสียงเสือไหนทุจ้าไง โอ้ขาขายาวทุจ้าดีๆมองไม่เห็นเลยเอาขาลง ทุจ้าดีๆทุจ้าทุจ้าเร็วๆ ทุจ้าไหนกราบกราบยังไงกราบยังไง อากาบให้ดูหน่อยสิอากาบ กราบก้มหัวด้วยอากาบกราบสองกราบสอง กราบสองกราบสองก้มหัวด้วยสิกราบสามกราบสามเอาหัวลงด้วยถูกต้องนะครับ ยิ้มหวานทีนี้ยิ้มหวาน <laughs> ในสนังฮิโยทำไงสนังฮิโยสองมือสองมือสนังฮิโยสองมืออะสนังฮิโยไหนทำความเคารพทำไง ไหนทำความเคารพไหนนั่งอยู่เฉยๆแล้วจีราฟมันทำยังไงจีราฟทำหน้ายังไงโอ้จีราฟ ปลาล่ะปลาทำไงปลา ปลา อ่ะปลาทำหน้าทำปากยังไงปลา ปลาทำปากยังไงเร็วๆ เร็วๆปลาปากแก่ทำไงอ่ะไม่โคขุดโอ้ไม่โคขุด โอ้ขุดทำเสียงด้วยทำเสียงด้วยโอ้ปรบมือทำเสียงด้วยไม่ได้ยินเสียงโอ้ขุดโอ้ขุดอ่ะเครื่องบินทำไงเครื่องบิน ไปไหนนั่นล่ะ ไปไหนนั่นน่ะ ฮะไปไหน ไหนดีดกีตาร์หรือยังดีดกีตาร์ให้ดูหน่อยสิ ดีดกีตาร์ไหนดีดกีตาร์หน่อยเร็วๆ ไหนดีดกีตาร์อุ้ย ดีดกีตาร์เร็ว เดินนั่นดักเดินนั่นดัก อันไหน orange อ่ะอ่ะอ่ะเรียง เรียง orange อะไรอีก อะไรอีก yellow yellow สีไหน yellow เก็บขึ้นมาเออ yellow yellow ไหนไม่ใช่ไม่ใช่ yellow อันนั้น pink yellow สีไหน yellow สีไหนหยิบหยิบให้ถูกเอาหยิบให้ถูกไหน yellow ไหน yellow โอ้ใช่บออะไรนั่น green ไหน yellow ไหน yellow อันไหน yellow อ่ะอันไหน yellow ผิดแล้วผิดแล้วผิดแตกผิดแล้ว
อืม
ไหน yellow นี่ไง yellow เห็นไหมนั่น yellow นี่ yellow สีเหลือง yellow yellow ครับไหน yellow ไหน yellow หนูคิมมองไม่เห็น yellow บ่ไหน yellow ต่อไป green แล้ว green ไหนสีเขียว ยาวออกที่ยังใส่ไม่หมดเลยจะเอาออกยังไงลูกหมา ลูกหมานี่ไหน duck ไหน duck ไหน duck เป็ดไหนเป็ด duck อยู่ไหน duck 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 ใส่ดีนะโอ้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 ผิดแล้วคิม yellow orange เอา orange ก่อนเร็วๆหยิบขึ้นมาใน orange สี orange อีสอน orange สีไหนนะ orange สีนู้นถูกแล้วน้องคิมหยิบน่ะถูกแล้วเอามาใส่นี้สิอ่ะใส่นี้ถูกต้องเอาใส่ถูกด้วยครับเอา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 ใส่ไม่เป็นเหรอเอาเอาโอ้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 หนูก็ใส่ตรงรูมันสิหนูจะไปใส่อะไรอย่างนั้นโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเฮ้เดี๋ยวเฮ้เอา orange มาใส่กัน orange อยู่ไหนนะ orange อยู่ไหนนะโอ้โวยวายโวยวายเอ้ยไหนเมียวเหงาร้องไงเมียวเหงาเนี่ยบล็อกบล็อกร้องไง <laughs> กู้ไก่ล่ะกู้ไก่ไว้กู้ไก่ร้องอย่างนั้นเหรอกู้ไก่ร้องอย่างนั้นเนี่ยเสือเสือทำเสียงไงเสือ
อืม
เสือมีสิบตัวเสือช้างอะช้างทำไงช้างอะ
อืม
โอ้ช้างเตะป้างช้างหมุกยาวด้วยไหมไหนหมุกยาวทำไงในหูตรงไหนหูหนูน่ะน้องคิมรู้จักหูไหมพอแล้วไหนช้างหมูยาวเลยทำให้อีดูเลยไหนช้างหมูยาวเร็วน้องคิมเด็กดีไหนใครใครเป็นเด็กดียกมือขึ้น
เอ๊ะ
เออ orange orange ใครเป็นเด็กดียกมือขึ้นยกมือขึ้นอ้าใครรูปหล่อยกมือขึ้นอ้า ไหนลูกหมายกมือขึ้น อ๋ออันนี้ลูกหมาละ อายายา ไหนไหน เอาหาอะไรหาอะไร หาอะไร อ่า มานี่มา คิว เฮ้ยเยอะเยอะ ไหนเรียกอีสิ <laughs> ไหนเรียกมาสิ ไหนเรียกกง <laughs> กู้ไก่ล่ะ ใช่บอกกู้ไก่เรียกอย่างนี้นะปลาล่ะ
บะ
<laughs> น้องล่ะ น้อง
หนึ่ง
น้องนะ
หนึ่ง
บู้ล่ะบู้ล่ะ
หนึ่ง หนึ่ง
บู้ คิมล่ะ คิมได้ไง ไหนโน้นน่ะ
หนึ่ง
โอ้โอ้โอ้เก่งจังนะเก่งจังนะในหูอยู่ตรงไหนหูหนูอ่ะหนูมีหูหรือเปล่า
เออ
ไหนชี้หูให้อีดูสิมีหูไหมน้องคิมอ่ะ ไหนเอาลงขาลงไปไหนหนูมีหูไหม หูหนูอยู่ตรงไหน เร็วๆทำให้อีดูหน่อยไหนหูอยู่ตรงไหนบอกอีสิ ทำไม โอ้โอ้เก่งนะโอ้เก่งนะ โอ้โอ้ โอ้ มันจะเข้าได้ไง มันจะเข้าได้ไงมันเล็กเกินไปแล้ว มาทางนี้มาทางนี้คิม คิมร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ น้องคิม ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเร็ว คิมคิม มันเล่นอะไร อืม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 มีมีอะไรเล่นแล้วเดี๋ยวคนล้มปากเตะ หูอยู่ตรงไหนบอกอีก่อน หูในตา มานี่ทีจะไปไหน bye bye ก่อนมานี่มานี่ bye bye ก่อนเร็วๆ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye จุ๊บด้วย จุ๊บ จุ๊บได้เร็วๆจุ๊บด้วยเออว้าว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 โอ้โอ้โอ้ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ ดูจ้าเร็วๆน้องคิมคนเก่งของอีอยู่ไหนนะ ลูกหัวตัวอ้วนกลมเนี่ยขึ้นมา เร็วๆ บ๊ายบายแล้วเราจะไปกันแล้วบ๊ายบาย สวัสดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะจุ๊บอ่ะจุ๊บด้วยจุ๊บ <laughs> ยิ้มหวาน วิ่งอู้วิ่งวิ่ง วิ่งด้วยวิ่งวิ่งอ้าย ไปแล้วครับ ไอ้ขี้ดื้อไปแล้วครับ